เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับแบงค์เล็กตัวน้อยนะครับผมวันนี้ฮะวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V นะทุกคนนะครับวันนี้ผมมีแบบว่าเออเขาเรียกว่าธุรกิจใหม่นะทุกคน <laughs> วันนี้เราจะมาลักรถไปขายกันเนี่ยทุกคนเราก็แบบว่าหัวใส่อะครับน้องๆโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้เราอยู่กับ เอ็ม เอ็ก นะครับผมเราก็จะไป ลักรถกันนะครับผมตอนนี้คือเดี๋ยวผมได้โทร เจ็ดเจ็ดไอ้ทุย Messenger หาเพื่อนเราเนี่ยผมว่าเราจะไปลักรถคันไหนแล้วก็เอาไปขายเนี่ย แต่คนนี้เราวันนี้เราจะทำคนเดียวนะ นี่ครับเราจะต้องไปที่นี่ครับผม จุดตรงนี้ครับอันนี้เป็นเหมือนการแบบว่า คันไหนแบบว่ารถไม่ล็อกมันก็จะให้เราไปประมาณนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยเดี๋ยวนะครับตอนนี้เราอยู่กับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นี่ครับผม มา เป็นไงครับเราต้องรีบไปฮะณจังหวะนี้นะทุกคน เส้นทางก็อยู่ค่อนข้างไกลอยู่เลยนะ แบบว่าค่อนข้างแบบ แบบว่าเข้าเมืองเลยทีเดียว นี่ครับเราต้องไปด้วยความเร็วสูงนะครับ เนี่ยดูท่าขับด้วย <laughs> หน้านี่โอ้โหจมถังน้ำมันไปเลยนะครับผมสำหรับแบงค์เล็กคนนี้ ไป let's go ดูมุมมองบุคคลที่โอ้โหมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี้มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ โอ้โหสุดจริงๆไปแล้วจ้า อืม เฮ้ยเหมือนเราจะใกล้ถึงแล้วหรือยังวะเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเหมือนจะใกล้แล้วเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหขับรถโหดเกิน ไม่รู้ว่า เราจะมีการแบบว่า โดนจับหรือเปล่าเนี่ยครับ มามามาโอเคครับผม รู้สึกว่าก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วเท่าเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนนี้คือโอ้โหรถแม่ง รถเยอะจริงนะครับ ใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรฮะก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับทุกคนหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรฮะก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปนะ โอเคครับผมตอนนี้เราได้เปลี่ยนเส้นทางนะครับตะกี้ <laughs> ขับรถแรงเกมหลุดเลยโอ้โหตอนนี้คือผมต้องอัพคอมผมแล้วครับจริงๆนะฮะคือบอกว่าผมอยากอัพคอมผมมากเลย พี่ตายเถอะ ทุกคนก็ช่วยกันแบบว่าเป็นกำลังใจนะครับนะครับในการซื้อคอมใหม่นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนนะครับสำคัญมากเลยแล้วทำไมพวกช่างอะไรเขามารวมตัวตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหทุกคน สารพัดช่างปะเนี่ยโอ้โหนี่ครับผมก็เราใกล้ถึงแล้วนี่ครับทุกคนผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างเนี่ยวันนี้เป็นวันแรกผมที่มาลักรถเลยเนี่ย เดี๋ยววันหลังผมจะลักมอเตอร์ไซค์มันไปไปเที่ยวนะทุกไม่ใช่ลักมอเตอร์ไซค์ไปขายนะครับอ่าลักรถเด็กเว้นเด็กไอ้ทุยเด็กแว้นไปขายนะทุกคน นี่เหมือนจะเจอตำรวจแล้วน่ะชิบหายเลยไงเอาได้ไงล่ะเอาไม่รู้ว่าโดนตำรวจหรือเปล่านะฮะตอนนี้เราจะต้องไปจุดสีเขียวๆนะฮะชิบหายแล้วตำรวจขึ้นมาตำรวจขึ้นมา บ๊ายบายครับผมคุณตำรวจ โอเคครับผมตอนนี้เรามาจุดที่นี้แล้วนะครับผมเราจะไปที่จุดสีเขียวๆเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าคันไหนไงที่สำคัญนะเฮ้ยเดี๋ยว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  ขับตำรวจตามมาครับผมน่าจะคันนี้แหละนะ นี่เลยคันนี้เลยฮะ โมเดล คลาสสิกนี่ครับผมคลาสสิกเลยนะฮะรู้สึกว่าลูกค้าต้องการ รถคันนี้นะเอาจริงเฮ้ยมีปืนด้วย เอาเลยฮะตอนนี้เราทิ้ง เอ็ม เอ็กซ์ ครับให้เขา โอ้ไม่ไม่กดไม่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 เอาละตอนนี้โดนตำรวจตามนะครับทุกคนสองดาวด้วยไงเอาได้ไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ระทึกขวัญนะ โอ้ยทำไมอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดขอร้องรถโคตรเยอะเลย เอาเลยฮะผมตอนนี้เรากำลังหนีตำรวจแล้วก็เราจะไปขายรถกันนะครับผมทุกคนคือตะกี้ตำรวจแม่งรู้ไต่ได้ไงว่าเราจะมาลักรถวะหรือว่าเราขับรถไม่ใส่ไม่สวมหมวกวะเนี่ย โหให้ตายเดี๋ยวทุกคน โหตอนนี้เราอยู่กับรถอะไรไม่รู้นะครับผมเฮ้ยเขามีอะไรไม่รู้ฮะข้างๆเหมือนจะเป็นเวลาหรือเปล่านะ ในการส่งรถเหรอ นี่เราต้องทำเวลาด้วยนะทุกคนแล้วก็ห้ามให้รถพังอ่ะน่าจะใช่นะทุกคน ตอนนี้รถเรากระจกแตกไปแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยแต่คันนี้นี่แรงอยู่นะ ไอ้แรงแรงใช้ได้แรงใช้ได้เดี๋ยวผมจะมาร์กจุดไว้โอ้โหตรง ลงเก็บเครื่องบินเลยเหรอเนี่ยโอเคได้อยู่นะก็ข้างหน้าเรานี่เอง ตอนนี้เราหนีตำรวจได้แล้วนี่ครับทุกคนโอ้โหเป็นอะไรที่เท่มาก ตอนนี้เนี่ยครับผมนี่คือสภาพในรถนะครับผมทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีคนต้องการรถแบบนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะทุกคนนะเขาถึงเอานะ โอ้ตอนนี้ไปแล้วผมความเร็วร้อยห้าสิบกว่าโอ้โห ถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะครับ โอเค โอ้ยสภาพรถเรายังดีอยู่นะครับทุกคนกระจกแตกนิดหน่อยเองนะไม่เป็นไรนะครับทุกคน โอ้ยมีอันนี้วะเนี่ยอันนี้เขาตรวจเหรอ แล้วผมจะผ่านยังไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยแล้วผมจะอันนี้ เฮ้ยฝากระโปรงหลุดผ่านละ โชว์เครื่องไปไม่เป็นไรหรอกมั้งโอเคฮะ ฝากระโปรงหลุด โอเคฮะทุกคน โอ้วันนี้ก็ได้รถมาแล้วหนึ่งคันเนี่ยเราต้องส่งตรงไหนวะเนี่ยฮัลโหลครับผมจะต้องส่งรถที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูก่อนนะ แล้วผมจะส่งรถยังไงอะว่ามีตรงนี้วะ เอาตำรวจตาม เจริญแล้วไง <laughs> อยู่ที่ตำรวจตามเฉยเลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำยังไงอะ โอเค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 ทุกคนตำรวจมาแล้ว เรียบร้อยฮะอู้เรียบร้อยได้ตังค์พอดี เอาตำรวจมาเจริญแล้วไงครับ <laughs> อู้แบงค์เล็กแบงค์เล็กโดนตำรวจยิงครับตอนนี้ ผมต้องหารถก่อนตอนนี้โอ้โหให้ตายเถอะเดี๋ยวคนตำรวจตามมาเฉยเลย นี่แหละทุกคนได้ของใหญ่เลยด้วยกันนะฮะ เอาไปที่มีคนอยู่ด้วยเหรอ ไปแล้ว ไปแล้วฮะตอนนี้ไม่อยู่แล้ว <laughs> ตำรวจตามมาเฉยเลยครับผมอุ้ยแล้วมันตำรวจมันในโคตรเยอะเลย วิทางนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ยผมคิดไว้ว่ามันน่าจะได้อยู่นะ โอเคตำรวจไม่เห็นนะครับโอ้โหเราเราขับรถบรรทุกมาตรงนี้เลยเหรอ โคตรสุดนะครับผมเดี๋ยวต้องหลบตำรวจก่อนนะครับ โอ้โอเคฮะดีนะเราแฝงตัวมาที่รถบรรทุกนะครับ วันแรกเราก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการลักรถนะครับโอเค เรียบร้อยฮะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจอดก่อนนะ โอเคผมเดี๋ยวเราจะไปอีกคันเลยกันนะครับผมเพราะว่ามันยังแบบว่ายังไม่มืดเลยนะโอเค อีกคันแล้วกันนะเดี๋ยวโทรหากันเออมีคันไหนแฮกได้บ้างเนี่ยเพื่อน นี่เขาส่งมาแล้วเนี่ยทุกคนเอ้ยอยู่ใกล้ๆเอง โอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเราจะปลอมตัวนะผมเราจะเป็น นี่คันนู้นคันนู้นเท่คันนู้นเท่โอเคฮะเราลักรถแถวนี้เลยดีกว่านี่ครับผมทุกคนโอ้โหไปโอ้โหแล้วมันคนเยอะด้วยเซ็นซี่โอ้โหมีสาวด้วยฮะ มีสาวขึ้นรถไปไปกับพี่น้อง โอเคฮะ เฮ้ยผู้หญิงมากับเราเว้ยเอาละฮะตอนนี้มีผู้หญิงมากับเราด้วยครับผมอย่างนี้มันต้อง มันต้องซ้ำแล้วแบบนี้มาแบงเล็กเออไม่ต้องกลัวแบงเล็กนะครับรู้สึกว่าตำรวจจะตามมาอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> มีสาวอยู่หลังรถเราฮะเออสวัสดีน้องสาวน้องสาวแบบเป็นไรบ้างเอ้าเขาหนีไปแล้วโอเคไปไปเลยไปเลยเดี๋ยวมึงไป แจ้งตำรวจอีกนะเฮ้ยตอนนี้ตำรวจมาตำรวจมา โอ้ยตายเถอะครับผมทุกคนอุ้ยเฮ้ยตำรวจตามผมมาอีกแล้วอะอะไรวะ ตำรวจแม่งโคตรเยอะเลยเฮ้ยเราเจอแล้วรถไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะฮะตอนนี้ ดูจากสภาพแล้วน่าจะอยู่ข้างบนอยู่แล้วอยู่ข้างบนแน่นอนโอ้ยไอ้ตายเถอะทุกคนเป็นรถยี่ห้ออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมโอเคเราต้องตามรถคันนั้นไปนะโอ้แล้วแม่งโคตรคนละแบบบนถนนกันเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะตามได้หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับโอ้โหรถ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 เยอะจัดโอ้โหแล้วแม่งไม่รู้ว่ารถคันไหนฮะโอ้โหรถหลุดไฟแดง รถหลุดไฟแดงมาเป็นโมเดลอะไรสักอย่างนะครับผมเออเดี๋ยวเราต้องหาก่อนนี่อยู่แถวๆนี้ว่าคันนี้เลยคันนี้เลยครับแบ็กแมนหนึ่งโอ้โหรถกูรักรถแบ็กแมนแล้วเนี่ย ทุกคน <laughs> ผมรักรถแบ็กแมนเหรอ เอาจริงดิ เอาละครับตอนนี้ผมขโมยรถแบ็กแมนมาแล้วครับผมจะต้องไปไหนต่อวะเนี่ย ผมไม่รู้รถโอ้โหคันนี้น่าจะหลายบาทเลยเนี่ย รถตำรวจตามมาแล้วเนี่ยผมแบ็กแมนมาแล้วสัตว์ เรื่องพี่แกมันสุดเกินแล้วครับผมตอนนี้เราลักรถแบ็กแมนมาเว้ยดูดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้อง mark จุดไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่า เออที่ผมจะไปที่ตรงไหนนะที่เดิมหรือเปล่าโอ้โหโคตรไกลเลยแล้วมันคนละที่กันด้วยนี่แหละทุกคน น่าจะเท่มากครับคันนี้นี่ก็แบบมืดพอดีนะผม คันที่สองอันนี้น่าจะ คันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องหนีตำรวจก่อนนะครับตอนนี้คือตำรวจเยอะมากเว้ย <laughs> รถอะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรเท่อะทุกคนโอ้โหเฮ้ยอันนี้มันยิงได้ด้วยเหรอมันมีอะไรไม่รู้นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี <laughs> ไอ้นี่เทอร์โบเฮ้ยมันมีของเล่นนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันปืนหรือเปล่าว่ามีปืนด้วยว่ะเอาแล้วไงล่ะฮะตอนนี้มีปืนว่าเอามาตำรวจก็มาเหอะตอนเนี้ยกูไม่ไปส่งเขาด้วยเราเล่นเองได้หรือเปล่าเนี่ยทุกคนนะครับตอนนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับผมทุกคนเทอร์โบโคตรแรงอ่ะเอาละฮะตอนนี้ รถ โอ้ยมึงหลบไปรถเตี้ยจัดไปฮะปองวุฒโอ้โห ถึงกับแหลกเลยครับผมทุกคน เรียบร้อยฮะรถแบ็กแมนเรามาดูภายในฮะภายในโอ้โหอะไรนักหนาไม่รู้เต็มไปเลย นึกว่าขับไมโครนะเนี่ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วปุ๊บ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 โอ้โหชนเสาไฟไปฮะ โอ้โหโอ้โหโคตรแรง โอ้แรงเกินโอ้ทุกคนตอนนี้รถ ผมไม่ไปลักรถแบ็กแมนมา พี่แกไม่สุดจัดเลยเอาละฮะตอนนี้เรารถลักรถแบ็กแมนมาแล้วเว้ยโอ้ ผมก็ว่าทำไมชื่อรุ่นโคตรแปลกเลยฮะอะไรแบทหนึ่งแบทวันสักอย่างโอ้โห เนี่ยรถแบ็กแมนนี่เองโอ้โหโอ้โหอันตรายนะทุกคน รถแม่งไม่มีเทอร์โบไม่มันหมดด้วยฮะทุกคนโอเคเราเอารถไปส่งเขาดีกว่านะฮะขอแบบอยากลองสักก็สักแบบว่าก่อนเอารถไปส่งนะฮะ โอ้โหโอ้โหดูความแรงโอเคโอเคโอเคแหลกแล้วแหลกแล้วแหลกแล้วโอเคครับเดี๋ยว ภารกิจเราไปเสร็จนะยิงก่อนยิงก่อนเออเป็นไงเป็นไงล่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาส่งกันนะครับ ที่โรงละครนะฮะเรียบร้อยนี่ครับผม หมูได้มาโคตรเยอะเลยฮะตัง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งรถเขาก็ลักรถเขาได้ เอารถล็อกด้วยให้ตายเอาจริงสิรถเขาล็อกแล้วนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับผมก็ใครที่อยากให้ทำคลิปต่อไปก็ฝากกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ